ศิลปะการใช้เสียงพูดและภาษาให้ดูโปรค่ะ ศิลปะการพูด การพูดที่เป็นศาสตร์และศิลป์นะเหมือนการแต่งหน้าเหมือนการแต่งตัวนั่นแหละที่เป็นศิลปะนะคะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกฝนได้ค่ะ ให้เสียงของเราดูโปรค่ะ เวลาขึ้นพูดบนเวทีพูดต่อหน้าคนเยอะๆ การใช้ภาษากาย การใช้น้ำเสียง การใช้ภาษาพูดค่ะ โทนเสียงนะต้องเป็นโทนเสียงที่หนักแน่น พูดมีจังหวะจะโคน เสียงหนักแน่นกระชับมั่นใจ เสียงไม่ดังไม่เบาจนเกินไป เงียบก็เงียบได้ ไม่ใช่เงียบไม่ได้นะคะ เวลาพูดแต่ต้องเงียบให้มีศิลปะค่ะ แล้วเสียงที่พูดออกไปนะต้องเป็นเสียงที่มาจากช่องท้องของเราค่ะ เสียงจะได้ไม่เป็นเสียงที่ตะโกนออกมานะคะ เสียงไพเราะน่าฟังทำให้คนฟังก็อยากจะติดตามไปจนจบค่ะ บางคนเนี่ยแค่ขึ้นไปกล่าวทักทายบนเวที แค่ใช้เสียงประโยคแรกก็ไม่สามารถดึงดูดใจคนฟังได้ ทั้งหมดนี้มันมีเทคนิคและก็มีศิลปะในการพูดนะคะ ส่วนการใช้ภาษาข้อที่สองนะ ภาษาที่เราใช้เนี่ยเป็นภาษาง่ายๆ ภาษากระชับ ภาษาที่ไม่ต้องเป็นภาษาทางการมากนัก แต่ต้องดูกลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะว่าเราไปพูดให้ใครฟังกลุ่มเป้าหมายเนี่ยสำคัญมากๆ และก็จุดไหนที่เราควรจะเน้นการใช้ภาษาการใช้น้ำเสียง ทั้งหมดนี้เป็นศิลปะค่ะที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ อาจารย์ธัชช่ามีประสบการณ์ตรงค่ะทางด้านนี้นะคะที่พูดมา สามสิบ กว่าปีค่ะ ก็เลยแกะรอยเอามาไว้ในความลับพูดได้ขายดีสำหรับคนพูดไม่เก่งโดยเฉพาะใครที่อยากจะฝึกฝนนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ไปฝึกตามคอร์สนี้ค่ะ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์นะคะ สามารถที่จะเติบโตในหน้าที่การงานได้ขายได้ แล้วก็พูดที่ไหนก็มีคนตั้งใจฟังค่ะ ลองเอาศาสตร์และศิลป์ในการพูดนี้ไปฝึกฝนดูนะคะ ได้ผลยังไงทักมาบอกกันด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ ที่อยากจะฝึกการพูดในที่สาธารณะให้มีความกล้ามีความมั่นใจแล้วพูดไปแล้วได้ผลลัพธ์นะคะ พูดเป็นเงินเป็นทองด้วยค่ะ คอร์สนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ